โอ้โห เสียงอย่างหวานน่ะ เสียงหวานจัดเลยนะคันนี้นะ
จริง
สวัสดีครับพบกับร้านARM UTCC อีกแล้วนะครับผม ดู โห เขาเรียกว่าอะไรวะสี่สูบดับเครื่องก่อน นะคันนี้โคตร รถอย่างหล่อเลยว่ะ
จริงคันเนี้ย
นะ
ใช่
เลือดรถหล่อเสื้อหล่อ
อุ้ยมีเสื้อ เฮ
นี่จริงๆเสื้อแข้นยาวนี้นี่ถกให้ดูในกา
โคตรขี้โชว์
<laughs> คือชุดเต็มเลยอาจารย์ แล้ววันนี้เราพบกับ Honda CBR 650F รถปี 2014 นะครับผม รถมือเดียวนะ และคันนี้ service ศูนย์เนี่ย ฟังเสียงเลย
ไม่อะเอ้ยกุญแจ กุญแจสองดอกด้วย
กุญแจไม่แน่ใจอ่ะ
เอาเหรอ
ติดมาดอกหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนอยู่ในเอกสารเนาะ
เออ
<laughs> เป็นไง แต่รถไม่แท้ 17,000 พอซื้อกับเจ้าของมาเลย
เสียงโคตรดุ
ที่บอกว่าอะไรวะ ที่บอกไม่แท้คืออะไรรู้ไหมเพราะคันนี้เราซื้อมาจากเจ้าของ แล้วรถปี 2014 ลูกค้าจะไม่เข้าใจ โอ้โห ไม่แค่ 17,000 เองเหรอพี่อาร์ม
อ่า
แต่คือคันนี้ชัวร์เลยเพราะรถซื้อจากเจ้าของรถเขาจอดไว้
ใช่
แล้วก็ไป service ศูนย์หมดไป 30,000 กว่าบาทนะ แล้วเราก็มาจับโอ้โหดูระบบใหม่ทุกอย่าง พร้อมเดินทางกันเลยทีเดียวเชียว มาดูกันเลยคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับผม ชิวหน้าแต่งนะครับ ชิวหน้ากระจกทรงสปอร์ต
นี่ดูมีน็อตด้วยนะ
นะ กาดหม้อน้ำยางรถโซทูหน้าหลัง
โอ้โห
ไฟเลี้ยว LED หล่อเลยสีเสือสวย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมมีกันล้ม มีท่อโยชิ ท้ายสั้น ไฟเลี้ยว LED 4 ดวงเนี่ย รถโซทูโอ้โห บอกแล้วว่าพร้อมใช้ นี่อาจารย์วิ่ง <laughs> ที่อาจารย์ขับมาถ่ายรูปอ่ะ นี่ช้าเพราะอาจารย์วิ่งถ่ายคลิปอยู่นะ วิ่งเล่นอยู่นะ
เออขับเล่น
มาดูสีดิ โอ้โห อย่างสวยอ่ะ เป็นไง คันนี้จัดทรงมาหล่อเลยนะพอเราออกไกลๆอ่ะปึ๊บแล้วเอาพี่ออกมา ปึ๊บพอรถคันนี้ กดหน้ามานิ้วครึ่ง อาจารย์ลองคล่อมเลยครับ อาจารย์สูง 165 น้ำหนัก 65 นะมันดูสปอร์ตมากขึ้นเพราะหน้ามันกดนะบอลนะ
อืม เออยืนมาดีเลยนะถ้าอย่างเงี้ย
นะพอดีเลยอาจารย์ลองคล่อมเลยครับ
ใช่
คันนี้บอกเลยว่าโคตรเท่เลยอ่ะครบแล้ว
โอ้โห
ครบเลย
ดูดิ
นะโอ้โห
เออ ครบเครื่องเลยเพื่อนยาก
<laughs> ครบเครื่องเลยเพื่อนยาก
<laughs>
ขาพอดีวางสองขาเลยไหมอาจารย์ว่ามาดูฝั่งนี้ที่อาจารย์ก่อน
เออยังไม่ให้ดูฝั่งนู้นเลย
วางสองเท้าพอดีเลย ถือว่าหล่อเลยนะครับและไม่แท้นะคันนี้อาจารย์ขอฟังเครื่องที
เออขอดูให้ดูเลขไมล์ก่อน
เลขไมล์ 17,000
17,000
17,000
ระบบไฟ
นี่
ระบบไฟครบ ABS ปกติความร้อนปกติเพราะที่เราบอกว่ารถเรา service ทุกอย่างแล้วนะครับผมก็คือเอาไปพร้อมเดินทางเลยใช่ไหมอาจารย์เฮ้ยเดี๋ยว เราน่าจัดทริปเดินทางนะเอารถที่ร้านนะ
เออทีเดียวเลยนะ
แล้วเรียกเด็กเองมา20คนขับรถที่ร้านทุกคันเลย
โอ้โห ใช่ขอเรื่องด่วน
เดี๋ยวให้อาจารย์ขับให้ดูดีกว่าก่อนที่จะเรียกเด็กเอ็น
ร้าน ขอฟังเสียงท่อก่อนทีนึง
เฮ้ยเดี๋ยวที่มันเสียงแซกแซกแซกนี่คือป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนอ่ะ
อ่ะลองจับป้ายทะเบียนอ่ะ
โอ้โหสุดเสียง
อุ้ย
สุดเสียงค้ำคอเดินสุดสายไม่ใช่ป่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวให้อาจารย์ลองขับให้ดู
ยิง
ใช่ป่ะเมื่อกี้พี่เล่นถูกป่ะวะ
ยิงถูกอยู่ สุดสยองสุดสยิวเลย
หิวก็หายให้อะไรวะ เป็นไงถ้าขับรอ
ดีดีตรงดี
ราคาอยู่ที่เงินสดนะปอน
เงินสดเท่าไหร่
109,000 จัดไฟแนนซ์ได้ดาวเพียง 19,000 ผ่อน 2,900 60 งวด
109,000ได้ขับ650แล
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนี่เดือนอะไรอ่ะเดือนกันยา
้ว
เราทำคลิปลดราคาไปนี่หว่าคันนี้
เอาไปด้วยเหรอ
แล้วโปรเดือนกันยาขอแค่เดือนกันยาอย่างเดียวนะ
เอาแบบ
เนอะอาจารย์นะดับเครื่องเดี๋ยว
เอานี่เลย100,000เลย
100,000อะไรโปรเดือนกันยามึงจำไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
99,000
99,000เลยเหรอ
ราคาเงินสด
อย่า
99,000 แต่ราคาจากไฟแนนซ์ขอเป็นราคานั้นนะครับผมดาวเพียง 19,000 ผ่อนแค่ 2,900 60 งวดรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2หรือจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นิรสาย นะ อยากให้มาดูตัวจริงนะได้มาลองขับลองอะไรด้วยไม่รู้ร้านไงเป็นไงนะแต่ร้านเราต้องขับให้ดูว่าเท่แล้วแบบว่า
ใช่
รถแบบใจกับคนกับรถแบบไปด้วยกันหรือเปล่านะ
ใช่อย่าลืมนะผ่อน2,900นะ
เนาะ
โคตรชิลนะ
ชิวจัดเลยอะแล้วขับ650และคันนี้รถ service เรียบร้อยพร้อมเดินทางกันเลยทีเดียวเชียวจัดไป 99,000 ดาวเพียง 19,000 ผ่อน 2,900 60 งวดอันนี้ราคา จ่ายไฟแนนซ์แหล่เงินสดโปรแล้วอ่ะลดมา 10,000 อ่ะนะ แล้วคืออย่างที่ผมแจ้งไปทุกคลิปเลยจัดไฟแนนซ์ จะมีดอกเบี้ยมีอะไรแต่ว่าเงินสดถูกกว่าแน่นอนนะครับผม แจ๋ววะ
แจ๋วอยู่
<laughs> ไม่พูดอะไรเลยนะคลิปนี้มีอะไรในใจเปล่าวะ นะ
รู้สึกวันนี้ไม่ค่อยล่าเริงนะ
วันนี้รู้สึกยายมา <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อาจารย์ขอยกล้อรอบนี่ แว่นแว่น เอาให้ยกล้อ
เรียบร้อยเก็บ bye bye สวัสดีครับไป
สวัสดีฮะ